ป้าดาทำแปลกๆนะคะ FC
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้หมกไข่นะคะ ปิ้งไข่
ทำแปลกๆนะคะอยู่กัน
เอ้าเขาปิ้งไข่ก็ยังสุกนะย่าไฟอ่อนๆนะแต่เราต้องเจาะแบบนี้นี่ให้มันไหม้แบบนี้เนาะแล้วมันก็จะสุกนะ
ทำงานอยู่ทำงานค่ะ ดูอยู่โอ้โห
ตอนนี้ปิ้งไข่กินนะคะนึ่งข้าวอยู่นะ
นึกว่าไม่อยู่นึกว่าไปนะคะ ที่โคกหนองนาก็ดูแลกันไปนะคะ
นี่นะคะไข่แตกแล้วนะคะโอ้ยสิได้กินบ่เนาะไข่แดงกระเด็นออกมาถึงทางนี้เลยนะคะ
อยู่เมาะๆแม่แม่ๆนะคะ FC นะคะ นี่แหละคือทุกวี่นะคะ FC นะคะ
นี่ไข่แดงกระเด็นออกมาจากไข่เลยนะคะ
คุณย่าเขาใส่สลิงแล้วเขาสีด
กฐินริมรั้วก็ให้ได้พลังบวกมา
เข้าไป นะคะ เข้าไป
นึ่งข้าวนึ่งข้าวจะสุกแล้วนะคะ
สุกแล้วบ่
สุกแล้วยะ
อ่าโอเค
คุณกฐินริมรั้ว
อ่า
ต้มอะไรไหมนี่
ก็ให้เข้ามา
ไม่ต้มไม่มีอะไรต้มไม่มีอะไร
มาอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
ทำเลยวันนี้
มาอีกแล้ว
จะเอาไข่มาต้มไว้
เอามาต้ม
มาอีก
อืม
เราจะเอามา
ย่าไม่ได้ต้มอะไรบอกมื้อนี้นะ
ที่นี่ไม่มีฆาตกรอะไรทั้งนั้นนะคะ
ไม่ได้ต้ม
อ๋อ
FC อย่ามาป่วน
ลืมจุ่ม
หนูแดงสวัสดีค่ะ
แบบนี้จะจะโดนบล็อก
ข้าวก็สุกแล้วนะคะ
ไข่ทรงเครื่อง
ก็จะใส่กล่องข้าวเหนียว
คุณ
อร่อย
เลย
วิชัยสวัสดีครับ
ดีค่ะ ป้าไทยบ้านสีวัสดีค่ะกินไข่ทรง
รบบุร สวัสดีค่ะนะคะคุณ
ย่าจีข้าวจี
เครื่อง
วิชัย
ไหมย่า
อร่อยค่ะใช่
จี ไปเอาไม้มาเลย
ฮะ
คุณกฐินริมรั้วก็
นี่ไงไม้กระด้ามนี่แหละ
โอ้เอาไม้กระด้ามนี่เลยบ่
ใช่ค่ะ
เออเอ่ะ
เอามา
ชอบทานมากไข่ทรงเครื่องอืม
ไม่ไม้กระด้ามเจ้าสีบ่ไหม้บ่มันสีไหม้ได้ปะดา
เด้คอยสิบเอาใหม่มาสัน
เออเอาไม้มาก็ยันไม้กระด้ามจะไหม้
ไม้กระดามเจ้าใด
อันนี้นะบ่
เออคอยไปแอบขโมยมา
โอ้ย
ตอนนี้ก็จะต้มไข่นะคะ ต้มไข่ก่อน ปิ้งไข่แล้วไม่สุกนะคะ ตอนนี้ต้มนะคะ
ต้มเอาจะไม่ใช่ปิ้งหมก
เออ มก
เมื่อกี้หมกก็จนดิ้น
อืม
โอ้คุณวันลบขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะคุณวันลบ
กาน้ำห้อนย่าเด้จ้ะ
อะไรนะไม่ใช่ ไม่ใช่ยาไม่ใช่ นี่คุณนี้บอกว่าไม่ใช่ นี่ในไงคุณนุชนี่ป้าไทยบ้าน
ตอนนี้ต้มไข่อยู่นะคะ ต้มไข่สุกแล้วก็สิได้ต้มน้ำร้อนนะคะย่าก็จะปิ้งข้าวจี่นะคะ ตอนนี้ นี่ปั้นข้าวจี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคุณป้าคน
ปั้นข้าวจี่
ติบข้าวอ่ะติบข้าวนี่มาทางเขาวงเลยเนาะ
ฮ้อนๆ อืม
คุณมลบอรุณสวัสดิ์จ้าวันนี้ไม่ไปใส่
อ่าปิ้งข้าวจี่แล้วนะคะ ตอน
บาตร
ไม่ได้ไป
นี้
วันนี้วันพระใหญ่ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
โอ้ยไม่ได้ไปเลย
อืม
เรา
ปิ้งข้าวจี่ฮ้อนๆ
โอ้เจ้าเราต้มน้ำร้อนก่อน
เออต้มน้ำฮ้อนให้นาเดียก่อน
อืม
วางองค์ปู่ปาริจิต FC ที่ที่ขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็คือต้มไข่
คุณอนง
อันนี้ก็คือต้มน้ำฮ้อน
สวัสดีค่ะป้าที่บ้าน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หนู หนูอะไรเนาะนี่ค่ะ ปิ้งข้าวจีอยู่จ้า ปิ้งข้าวจีขอบคุณทั้งหนึ่งพันไลค์นะคะขอบคุณค่ะ
คุณเคเคสวัสดี
อืมมากดไลค์ให้แม่ดาด้วยเด้อนะคะ
ขอบคุณ
ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยแล้วนะคะอุ้ย
ค่ะก็กระโดดไปกระโดดมาเด้อเป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะ กระโดดไปชี้นะคะ อยู่ตรงนี้
โอ
เราก็
้
ป้าไทยบ้านทำไข่ทรงเครื่องวันหยุด
ยังไม่ลงไปค่ะตอนนี้เรา จีข้าวจีกินกันก่อนเนาะค่อยลง
ก็ดี
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับสติก
ไป
ถ้ามีคนลงแข่ง
เกอร์นะคะคุณพี่สมรบ่
ป้าไทยบ้าน
พี่สมรให้
มีค่ะไข่มีนะคะแต่
ขอบคุณนะคะ คุณพี่สมรให้สติกเกอร์เป็นกำลังใจมานะคะก็ขอให้คุณพี่สมรนั้นมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ
แต่หาซื้อรายได้ยังไม่ มีค่ะเพราะหนาวค่ะ ตื่นกันแต่เช้าเลยคุณเอ
ที่สำคัญนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืนสวยยั่งยืนตลอดไปสวยทั้งกายและใจนะคะ
เอ่อ คุณซับ รัต
สาธุสาธุค่ะ
พิ
ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้แม่ดาก็ขอให้กลับคืนไปหาคุณพี่สมรเป็นล้านเท่าพันเท่านะคะ
พิทรัต ใช่ไหม
เงินเก่าไปเงินใหม่มา
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะ
นะคะ เงิน
ป้าดา
ขอบคุณทุก
ไหลนองทองไหลมา
ไม่
อย่างขอบคุณที่เอ่อ
ดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะ
สนใจ
มี
คะไป
FC ไม่
ขอบคุณที่
หา
ออก
เอ่อ
คุณพี่
ไม่บอก
ยังอยู่กับส
สมรนะคะ
ให้ค่ะ
วนะ
บุญกุศลนั้นไม่หล่นหายไปไหนนะคะ
ขอบคุณ
ติดสอยห้อยตามคุณพี่สมรไปทุกชาติทุกภพนะคะ
อ้าวยาวมากเลย
บางครั้งเขาก็
ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษคุณคำใบนะคะ คุณมณีการ
ทำไม ขอบคุณนะคะป้าสม
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะ
ขอบคุณนะคะ ยกหัวใจให้ย่าสวัสดีค่ะ
คุณภาษาอังกฤษ
ย่าอาชี
ยุพ
อืม
สวัสดีจ้า
นันสวัสดีตอนเช้าครับ
กรุงเทพ
น้องดา
เริ่มร้อนแล้วจ้า
กดให้แล้วนะครับ ขอบคุณค่ะคุณพี่ยุพนัน
กรุงเทพก็ไม่ไม่มีหนาวเนาะ
จีข้าวจี
ไม่มีหนาวมีแต่หน้าร้อนเนาะ
คุณ อะไรเนาะนี่คุณ
น้องน้ำมนต์และเด็กๆจะได้ทานกันทุก
ธัญรัตน์นะคะคุณธัญรัตน์นะคะ
วัน สุขภาพแข็งแรงค่ะ
คุณธัญรัตน์คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะปดาสวัสดีค่ะ
ก็เอ่อ วันนั้นเนาะ
คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษ คุณกฐินริมรั้วนะคะกฐินริมรั้วนะคะแม่ดาอาจจะทักทายช้า
เพิ่งจะกินกันไปหมดไปประมาณกี่แผงเนี่ย ไข่ทรงเครื่องอะ
ไข่ทรงเครื่อง
นะคะเนาะเนื่องจากว่า
ที่แม่เบามืดเอามา
ไปโน่นนี่นั่นนะคะ ต้มน้ำ
อ๋อค่ะ ไม่ใช่ อันนั้นมันไข่ลูก
ตอนนี้ก็ ปิ้งข้าวจี่อยู่นะคะ
ไม่ใช่ไข่ทรงเครื่อง
อ๋อไอ้นั่นมันไข่ไข่ตั้งรังใช่ไหม
ปิ้งข้าวจี่อยู่
เออ ไข่ย่างลัง ที่เรากินไข่ย่างฮังอันนั้นนะไข่อะไร
ไข่ห้างห้าง
ไข่ย่างหัง
ไข่ย่างฮัง
กฐินริมรั้วสวัสดีค่ะป้าดา กระโดดมาจากช่องยาอาชิ
ไม่ใช่ไข่ทรงเครื่อง ไข่ย่างห้าง
ช่องป้าท้ายบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ยุ พ นะสวัสดีค่ะตอนเช้าป้า
คุณอนงนะคะ
มา ให้
ชอบคุณแม่แม่ทุกคนนะ
คุณ ยาอาชีส่ง
คะ
กดให้แล้ว
กำ
ที่อยู่เคียงข้างลุงป้าค่ะเรา
คุณเวอร์สวัสดีค่ะ
อะไรนะบอกว่า
อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่
ย่าอาชีส่งใจเพื่อน ก่อน
ค่ะ
ไลฟ์
มันเป็น
ก่อนไลฟ์ทุก
มันเกิดความรักความผูกพันแล้วล่ะค่ะอยู่ที่นี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งของเรานะคะ
คนทั้ง
อยู่ที่นี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งของเรานะคะคุณจอยซิรินะคะ
อยู่ตรงเพื่อนจ้าป้าอยู่ตรงมาตรงแล้ว
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ร้อนแล้ว
สวัสดีค่ะย่าอา
ฝุ่นเยอะจ้า
สวัสดีจ้าแม่ดา
ชีสวัสดีจ้
ป้าที่บ้านอยู่
สวัสดีค่ะ คุ
า
กรุงเทพป้าที่บ้านต้องกินยา
ณภาษาอังกฤษคุณเอดานะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะกดไลค์
กินยา
นี่แหละค่ะ
นะคะ กดไลค์ให้ย่า
สูดหอบ
อยู่นี่ก็เป็น
นะคะจีข้าวจี
ทุกวัน
อีกบ้านหนึ่งของ
ก่อน
แต่มาอยู่นี่ป้าที่บ้านไม่หอบเลยนะไอ้ทีอืม
เราแล้วนะคะเราก็ อยู่กับลุงป้าทำมาหากินอยู่กับอ่าเป็นลูกหลานขององค์ปู่นะคะ
ไม่หอบ ไม่หอบ
อยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะคะ
คุณว่ากันสวัสดีค่ะอันนี้ก็
มีอะไรก็หากินกันไปนะคะนี่แหละเราก็กำลังจะปลูกผักนะคะ
สวัสดีค่ะตื่นแต่เช้าเลยป้าที่บ้าน
ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกฟักแฟงแตงกวานะคะ
นี่นี่ นี่ยาก
เนาะ
นี่กี่ไข่
ปลูกผักสวนครัว
อืม
ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ
ขอบคุณป้าที่บ้านและ
มากินด้วยกัน
นี่ดูย่านะ หอมข้าวจีแล้วนะคะ
คุณวังกูปาริจิตขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ
จีข้าวจีต้มน้ำร้อนล่ะค่ะต้มน้ำร้อนสุกแล้วก็จะต้มมาม่านะคะเนาะน้องนาเดียก็จะต้มมาม่า
FC เข้ามานะคะกดไลค์ให้นะคะขอบพระคุณมาก ๆเลยนะคะ
กินแล้วก็ไปโรงเรียน คุณวันลบนะคะ
อ่ะ
กิน
อืม
กินข้าวจีกัน
กดให้แล้วนะคะ
ร้อนแล้วบอกอะ มา
เอ๊ะ
กินกัน
นี่แหละข้าวจีแซ่บๆอืม
ฮ้อนๆ
ที่
ถ้าอยู่ใกล้เนาะไปตัดไม้ข้าวหลามนะยาเนาะ
อืมมาข้าวหลามก็อยู่ไกลไกล
อืม ถ้าอยู่ใกล้ไปตัดไม้ข้าวหลามมาหลามข้าว
เมื่อก่อนดูที่สีกอน้องน้ำมนต์ชอบทานไข่ดาว ค่ะ
อืมอร่อยปิ้งใส่เกลือซื่อๆก็แซ่บแล้ว
ไข่ก็ทานทุกวัน
เนี่ยเราก็ลองท้องแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วเนาะยา
อืมใช่แล้ว
รู้ไหมว่าวันนี้ไม่
ย่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
รดน้ำต้นไม้หรอ ไปค่ะเดี๋ยวไป
ย่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สายแล้วหกชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
เราก็เสร็จภารกิจตรงนี้เราก็จะไปทำภารกิจด้านหน้า
ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปโฆษณา แล้วก็
กินข้าวดี
ส่งสติกเกอร์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สติกเกอร์ให้ย่านะคะขอบพระคุณ
จากทีก็ไม่ขยายนะคะ
ให้ FC ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลนองทองไหลมา
ป้าใช่ อยู่กรุงเทพ
นะคะ
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
จะกินยา
สุขภาพแข็ง
อ่า
ไปบ้าง
แรงนะคะสวัสดีค่
อะไร
พอแล้ว
ะ บ๊ายบาย กระโดดไปสองช่องเลยนะคะ
เฮ้ยสิกินข้าวจี
ขยายหลอดลมทุกวัน
คุณกะ
กินข้าวจีกันจ้า
แต่อยู่นี่ไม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 ่ทานเลย ป้าอร่อยไหม อร่อยจ้าแซ่บ
ป้าชอบกินนะ
ฝีมือยาย่า
ป้าแตนชอบกินนะแบบนี้
ข้าวโรยเกลือ
อืม ข้าวโรยเกลือหรือข้าวจี่นี่แหละ
ป้าแตนจะชอบข้าวโรยเกลือ เมื่อคืนนี้ก็สายก็ข้าวโรยเอาอีแล้วมันมีกราบอีแล้วข้าวเนาะ
มันมีกับมันมันค้าง
ต้องกดอันไหนออกฮะ
มันมีการกระบัง
แล้วก็บักที่ไหน อันไหนอันนี้บอก
เนี่ย
นี่เหรอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่เหรอ อืมมันไปแล้ว มาเดี๋ยวมันลงเองใช่ไหม
ไม่ลงแล้วน่ะ
อืม
อืม
อิจฉาคนที่อยู่ที่นามีแต่ความสุข